สกิน Valorant Collection ใหม่ได้ออกมาแล้ว Neptune Collection ว้าว สวยมากๆ สกินใต้น้ำเหมาะกับแบบใหม่ที่จะมาถึงเร็วๆนี้ด้วย มี variation อะไรบ้าง สีอะไรบ้าง เสียงของปืนเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prinmill Gaming อีกครั้งนะครับ และวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง Skin Collection ใหม่ Neptune Collection นั่นเอง ถ้าใครชอบวิดีโอข่าวสารเกี่ยวกับ Valorant หรือว่า Valorant Content เนี่ย ก็ช่วยกด like กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันนะครับว่าอยากได้วิดีโออะไรอีก เดี๋ยวผมจะทำให้นะครับ โอเคครับ เราไปดูสกินกันเลย โอเคครับทุกคนและนี่ก็จะเป็นสกินคอลเลกชันใหม่นะครับ ชื่อว่า Neptune Collection ซึ่งจะมีอยู่ ห้า สกินด้วยกันนะครับ ห้า สกินนั้นนั่นก็คือ Vandal Spectre Shorty Guardian และก็ Knife นะครับ และนี่ก็จะเป็นราคาของปืนทั้งหมดนะครับ ก็ก็ถือว่าแพงอยู่นะฮะ แต่ว่าคอลเลกชันนี้ก็ถือว่าสวยเลยทีเดียว แต่ Knife น่าจะแพงไปนิดนึงนะฮะ โอเคครับ งั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู in game inspection กันเลยนะครับว่าในเกมจริงเนี่ยมันจะดูดีหรือเปล่า เสียงของปืนเป็นยังไงบ้าง เลเวลหนึ่ง เลเวลสอง แตกต่างกันยังไงไปเราไปดูกันเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นสกินสีขาวแบบเลเวลหนึ่งนะครับ คือเราจะไม่สามารถเห็นตรงแทงข้างในได้ ส่วนอันนี้จะเป็นเลเวลสองนะครับ เราจะสามารถเห็นปลาข้างในได้ แหมเราอยากต้องการให้เราใช้เงินนะฮะเพื่อจะได้เห็น <laughs> ข้างข้างในจริงๆ แล้วเวลายิงเนี่ยมันจะมีหยดน้ำด้วยนะ <laughs> น่ารักดี ผมชอบเสียงของปืนนี้นะฮะ เสียงตอน reload ก็ดีฮะ แต่ผมคิดว่าสกินมันอาจจะดูแบบเหลี่ยมๆไปนิดนึง แต่ก็ถือว่าสวยมากนะครับ ผมชอบสกินนี้มากๆเลย นี่ก็จะเป็น inspection อีกรอบนะครับ ตรง scope ของมันเนี่ยก็จะมีปลาหมึกด้วยนะครับเพิ่งผมเพิ่งเห็น และสกินอันนี้น่าจะเป็น see through นะฮะ สามารถเห็นทะลุสกินได้ อย่างที่เราสามารถเห็นตัว เค โอ ได้นะครับ เมื่อกี้ก็จะเป็นเสียงตอนฆ่าคนได้นะครับ โอเคครับอันนี้ก็จะเป็น skin variation สีดำนะฮะ มี สอง variation ด้วยกันนะครับ ผมคิดว่าก็สวยแบบทั้งคู่เลยนะฮะ ก็สวยคนละแนวกันนะฮะ แล้วรู้สึกว่าถ้าเป็น skin variation ดำเนี่ย ข้างในแทงน้ำเนี่ยมันก็จะมืดๆไปด้วยนะครับ แบบสีน้ำมันจะออกสีน้ำเงินกว่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ตัวปลาหมึกเนี่ยก็จะเป็นสีม่วงด้วย แล้วเวลายิงก็จะเป็นหยดน้ำเหมือนเหมือนเดิมนะฮะ ให้ feel แบบตอนเล่นสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะฮะ <laughs> และสกินต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสกิน knife นะครับ เป็นขวานนั่นเอง Anchor เอาจริงสกินนี้ก็เป็นสกินที่เอ่อไม่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ ผมคิดว่า Battle Pass skin ยังดูยังดูดีกว่านะฮะ แต่ว่า แอนิเมชันตอน knife เนี่ยก็ค่อนข้างเท่เลยทีเดียวนะครับ มีน้ำตามด้วยเวลาเรา knife นะครับ ถ้าใครชอบสกินนี้ก็บอกผมด้วยนะครับว่าเพราะอะไร แต่ผมคิดว่าสกินนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษขนาดนั้นนะฮะ โอเคครับสำหรับสกินต่อไปก็จะเป็น Spectre นั่นเอง โอ้ เสียง Spectre ดีมากๆ อันนี้ผมชอบเสียงมากๆ ชอบมากกว่าเอ่อ Vandal อีกนะครับ เสียงของ Spectre คล้าย อาร์ จี เอ็กซ์ มากๆเลย ใครซื้อสกินนี้อาจจะมี aimbot แถมให้นะฮะ <laughs> เสียงตอนยิงดีมาก เวลาชักปืนเสียงก็ดีเหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นว่าสีขาวแทงน้ำมันจะเป็นสีออกใสๆมากกว่า ตอนที่มันเป็นสีดำนะครับ ก็ให้ feel ที่แตกต่างกันเลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น variation สีดำนะครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นคล้ายๆ Vandal นะฮะก็เหมือนเดิม สำหรับ skin ต่อไปเนี่ยก็จะเป็น skin Shorty นะฮะ Reload Animation ถือว่าดีนะครับ แต่เอาจริง Shorty อันนี้ผมรู้สึกเหมือน skin Minima มากเลยนะฮะ ไอ skin ที่มันแบบไม่มีเหลี่ยมเลยอันนั้นนะฮะ เข้าไปคอลเลกชันอันนั้นก็ได้อยู่นะ ถ้าเป็นสีดำอะ เนี่ยเนี่ยดูดิดิ <laughs> มันคือ skin มันคือ skin อันนั้นเลยอะแค่มีแบบว่าแทงน้ำข้างในเฉย skin อันนี้มาผิดคอลเลกชันหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่แน่ใจ skin อันต่อไปก็จะเป็น Guardian นั่นเองนะครับเสียง ตอนขยับปืนมีเสียงแทงน้ำขยับด้วย โอ้โหโคตรเท่ สำหรับเสียงของ Guardian ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คล้ายๆเสียง Guardian ทั่วไปนะฮะ เสียงอันนี้ผมก็เฉยๆเพราะว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษขนาดนั้น ก็มีเสียงน้ำนิดนึงนะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น variation สีดำนะครับ ผมชอบ variation สีดำมากกว่าสีขาวนะฮะ รู้สึกว่าเออ มันดูมีอะไรมากกว่า ก็นี่ก็จะเป็น skin variation ของ Neptune Collection ทั้งหมดอันนี้นะครับ ก็จะมีแค่นี้นะครับ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับกับ Skin Collection Neptune Collection อันนี้ ชอบกันหรือเปล่าครับ มีใครอยากจะซื้อ Skin Collection อันนี้ไหม หรือว่าใครมีเงินพอไหม <laughs> เพราะเราอัดออก skin มาเยอะละสำหรับผมเนี่ยผมก็คงจะรอหยิบปืนจากตรงพื้นต่อไปนะครับ <laughs> ไม่มีเงินมาซื้อ skin แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกด like แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับ ถ้ามี skin ใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำวิดีโอมาเรื่อยๆนะครับ โอเคครับงั้นสำหรับวันนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ไว้เจอกันวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ